วันนี้ทีมงานของพวกเรามูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการอยู่ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ครับ วันนี้พวกเราไปที่หมู่บ้านห้วยห้อมพัฒนา ซึ่งข้างบนนั้นเนี่ยจะเป็นชนเผ่ามาลาบี หรือว่าเป็นชนเผ่าตองเหลืองนั่นเองนะครับ บนนั้นจะมีทั้งหมด 30 ครัวเรือนนะครับ มีสมาชิกในหมู่บ้าน 125 คน เรานำทุนการศึกษาไปมอบให้กับเด็กๆบนหมู่บ้านนั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ดูพื้นที่เพื่อที่จะได้ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะการสร้างห้องน้ำสาธารณะ แล้วก็ติดตั้งระบบเสียงครับ เพื่อที่ให้มีการสื่อสารกันในหมู่บ้านได้ครับ
หลังจากที่เราไปเยี่ยมชนเผ่าได้เห็นผลงานนะคะ จากชนเผ่านะคะที่นั่งทำกัน อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าจากเถาวัลย์การทำของมันเนี่ยคือต้องเอาต้นเถาวัลย์เนี่ยมาลอกเปลือกออกแล้วก็ทำให้มันเป็นบางๆ ก็เอาเชือกเนี่ยมาถูกับหน้าแข้งถูเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาเข้าม้วนแล้วก็ถักกว่าจะถักได้แบบนี้นะคะ ใช้เวลานานมาก แล้วก็ต้องใช้ความประณีตในการทำเนี่ยถ้าเราอุดหนุนเนี่ยก็เหมือนเราช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับคนในหมู่บ้านนะคะ ที่เขาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานหาเงินเลี้ยงชีพในเมือง
ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ครูติ๋มนะครับเดี๋ยวเราจะส่ง
สนใจติดต่อได้ที่ครูติ๋ม
ช่องทางในการติดต่อไปให้นะครับ อาจจะทักเข้ามาใน Facebook Page ของเราก็ได้นะครับ
ทุกอย่างในกระเป๋าใบนี้เนี่ยใช้มือทำทั้งสิ้นนะคะ ราคานะคะ ที่ชนเผ่ามาลาบีเนี่ยเขาก็ตั้งราคามาที่ใบนี้นะคะ 1,000 บาทค่ะ ทุกอย่างเนี่ยต้องใช้มือแล้วก็เถาวัลย์เนี่ยจะต้องค่อยๆนั่งทำทีละอันทีละเส้นทีละเส้นแล้วก็สีเนี่ยต้องย้อมทั้งหมดเลยมาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย มาช่วยกันส่งเสริมอาชีพให้กับชาวมาลาบีกันนะคะ
วันนี้พวกเรามีความสุขกันมากๆเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้ขึ้นไปที่หมู่บ้านห้วยห้อมพัฒนา ซึ่งทุกบ้านเนี่ยมีเด็กทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่
ก็ทำให้เรามีความสุข แล้วเราก็ไม่ได้ไปเฉพาะเป็นผู้ให้นะครับ เพราะว่าเราก็ไปรับความสุขกลับมา เขามีการจัดแสดงการเต้นนะครับ ของทั้งกลุ่มเด็กโต กลุ่มเด็กเล็กนะครับ แล้วก็กลุ่มแม่บ้านด้วยนะครับ เราดูไปแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วย พวกเราได้ไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เดินเข้าออกทุกบ้านเลย ทุกบ้านเนี่ยเต็มใจต้อนรับนะครับ เวลาที่พวกเราไปเยี่ยม เราได้เห็นวิถีชีวิตของเขานะครับ ว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเรื่องอาชีพนอกจากกระเป๋าใบนี้แล้วเนี่ยเขาก็มีการทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับ แล้วก็มีการทำเปลยวนด้วยนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของคุณพ่อบุญยืนที่ไปบุกเบิกที่นั่นนะครับแล้วก็ครั้งนี้เราต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ก็คือขอบคุณทั้งครูติ๋มครูแบน แล้วก็ครูเก่งนะครับ ที่ได้ช่วยอำนวยความสะดวกได้ช่วยประสานงานให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปดูว่าเราจะสามารถให้ความช่วยเหลืออะไรกับทางหมู่บ้านได้บ้างนะครับ ก็คิดว่าในเร็วๆนี้ก็คงมีการสนับสนุนจากทางมูลนิธิมาที่หมู่บ้านนี้ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบ้านให้กับชาวบ้านบางครอบครัวนะครับ ที่บ้านตอนนี้ชำรุดทรุดโทรมวันนี้เราพบก็จะมีอยู่2หลังด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของ โรงเพาะชำนะครับ แล้วก็มีเรื่องของระบบเสียงตามสายหรือระบบ ลำโพงที่จะสามารถสื่อสารกันได้ในหมู่บ้านนะครับ ก็ ทางมูลนิธิก็จะได้แจ้งความคืบหน้าของการให้ความช่วยเหลือต่อไป และสุดท้ายนะครับ เราต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ได้ร่วมบริจาคสมทบทุนเป็นทุนการศึกษาให้กับชาว มาลาบรีหรือว่าชาวตองเหลืองนะครับ ที่พวกเราได้มีการระดมทุนไปก่อนหน้านี้ควบคู่กันกับที่ได้ให้การสมทบทุนสนับสนุนนะครับ การศึกษาให้กับชนเผ่าลัวะที่จังหวัดน่าน ซึ่งพวกเราได้ไปมาแล้วเมื่อวานนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ